นี้อยู่กับมัฟฟิน วันนี้อยู่กับเจ้าหนูน้อย <laughs> แข็งเป็นก้อนหินเลย แข็งเป็นก้อนหินเลย สวัสดีครับทุกคน เรามาดูมัฟฟินติดสัตว์กันดีกว่า ช่วงนี้นะครับมัฟฟินติดสัตว์มากเลยนะฮะ ก็เลยต้องเอาออกมาด้วย เพราะว่า ถ้าอยู่ห้องเนี่ยก็ พลูโตจ้องแต่จะเลีย จุด sensitive ของน้องไม่หยุดเลยนะครับทุกคน ก็เลยคิดว่าอ่ะ ออกมาดีกว่า อยู่เดี๋ยวโดนพี่กระทำชำเรา นั่นแน่ เอาลงไปแล้ว ลงไปแล้ว น่าเอาตีนไก่หน้าทำไมอะลูก หวกแดกค่ะ ขอยืมเงินหน่อย หมายถึงหวยใช่ไหม อ๋อ มันหวยออกเหรอฮะ ทุกคนดูมัฟฟินตอนนี้สิ มันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย หัวมันไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> มัฟฟิน ขาไปทาง หัวไปทาง สเปรย์ไหมเหรอ มัฟฟินไม่เคยสเปรย์เลย แมวที่บ้านไม่เคยสเปรย์เลยสักตัว ค่อนข้างเป็นแมวที่น่ารักแล้วก็มารยาทดีมากนะฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย คุณกำลังทำอะไรอยู่ฮะ มาอยู่ในซอกรักแร้ทำไมฮะ มาอยู่ในซอกรักแร้ทำไมฮะ ช่วงนี้นะครับ มัฟฟินจะร้องทุกวัน วันละประมาณสิบรอบ เพราะว่า น้องมัฟฟินอยากออกเดทนะครับ แต่หนูยังร่างกายไม่แข็งแรง หนูเดทไม่ได้ อืมอืมอืม อืมสะบัดหางตัวเอง ใช่ครับ น่าจะง่วงเพราะว่าพาออกมาตั้งแต่เช้า เฟนออกมาทักทายทุกคนหน่อยเร็ว นานๆทีเราจะไลฟ์นะ เร็ว ออกมาเร็ว ไม่ออกเลยครับทุกคน อึ๊บ อึ๊บ มาเฟนลูก พี่ดาวสวัสดีครับ มัฟฟินมันเป็นอะไรไม่รู้มันเลื้อยอ่ะ ปกติมันไม่เป็นแบบนี้นะ น่าจะเป็นเพราะติดสัตว์นะครับ อืม นี่คือท่าของอะไรคะลูก มันคือท่าของอะไรคะหนู หนูขา <laughs> ตกอยู่ท่าไหนก็จะอยู่อยู่ข้างนั้นเลยนะครับอยู่อยู่ท่านั้นเลย ขอกำลังใจในอ่านในการอ่านหนังสือหน่อยนะครับสู้ๆนะครับ ขอให้อ่านตรงกับที่ออกออกตรงกับที่อ่านนะครับสลัมโซสลัมโซนะครับ หนูเปลี่ยนท่าหน่อยเร็ว <laughs> เราจะทำยังไงกับเจ้านี่ดี เดี๋ยวนะ ทุกคนดูท่านอนของเจ้ามัฟฟินนะครับ มันนอนท่านี้ครับ อุ้ยอุ้ยลุกแล้วลุกแล้วลุกแล้วแต่แต่ หนู คนดูเยอะลูกเลียอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ไม่ได้อย่าพึ่งนะลูก กลับไปถึงห้องเดี๋ยวให้พี่ภูเลียให้ งายักงายักงายัก อืมไอ อายเขาคนเยอะ <laughs> แม่เป็นไลฟ์ที่คนดูเยอะมากนะครับเพราะว่ามีแมวอย่างแน่นอนนะครับ ทุกคนถ้าสมมุติว่าผมไปแบบไปทำไฝตรงนี้ดีปะ มันมีเม็ดนึงอยู่ตรงนี้พอดีเลย ไปทำให้มันเข้มขึ้น ทุกคนมีความเห็นว่าอย่างไรบ้าง มัฟฟินหยุดเลีย หนูเลียตรงนี้ไม่ได้ อยาก ให้ดู อ่ะหนูขึ้นมาบนตักดีกว่านะคะ หนูขึ้นมาบนตักดีกว่านะคะ อืม ชอบโชว์เท้านะฮะมัฟฟินนี่ดูเร็วทุกคนปานดำที่เท้า มัฟฟินมีปานดำด้วย อีกข้างมีไหมครับ ไหนขอดูหน่อย ทำไมหนูท่านี้ล่ะลูก ท่านี้คืออะไรครับ หน่อย <laughs> เป็นแมวที่น่าโง่มากนะครับ มีคนบอกว่าหยุดด้วยแสดงว่าไม่อยากให้เราทำแน่ๆเลย มัฟฟิน มัฟฟินชูเท้าหน่อย มัฟฟินชูเท้าหน่อย อุ้ยหงายท้องแล้ว มัฟฟิน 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 หนูสนใจใครอยู่เนี้ย มัฟฟิน ทักทายหน่อยเร็ว มัฟฟินเมินนะฮะ อืมฮึอืมฮึ หน้าเหมือนกันมากเดี๋ยวก่อนนะครับพี่หนอ ผมหน้าเหมือนแมวแล้วครับ มัฟฟิน เราจะมาแกล้งทำให้มัฟฟินหงุดหงิดกันนะครับเราจะมาดูกันว่าน้องจะร้องเมื่อไหร่ อุ้ยเอาเล็บออกมาแล้วนะจ๊ะน่าจะเริ่มรำคาญแล้วนะจ๊ะ <laughs> มัฟฟินไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากนอนแผ่อย่างเดียว หนูลูกร้องสักเอ๋งหนึ่งได้ไหมเอ๋งหนึ่งก็ได้อะ <laughs> หนูไม่สนใจใครเลยนะลูก หนูไม่เอาใครเลยเหรอลูก ไหนมัฟฟินพนมมือสวัสดีทุกคนก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีก่อนเร็ว เร็วพนมมือก่อน พนมมือก่อน พนมมือให้ป๊าป๊าหน่อยเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ นี่นะทุกคนดูว่าเวลาจะเช็คนะครับว่าแมวที่บ้านเราอยู่ในช่วงติดสัดหรือเปล่านะฮะ ไม่ยากครับทุกคนนี่ฮะ ถ้าเริ่มเกาตรงนี้นะครับโดยแมวส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะรำคาญนะครับ แต่ถ้าเริ่มเกร็งอย่างนี้ แสดงว่าช่วงนี้น่าจะอยู่ในช่วงติดสัดนะครับซึ่งก็อย่าไปทำมันบ่อยนะครับ แค่ให้รู้ไว้ว่าอ๋อช่วงนี้ลูกเรา ติดสัดอยู่ฮีทอยู่ เดี๋ยวนะมี save มัฟฟิน from คริสแล้วเหรอฮะ ทำไมล่ะฮะทุกคน save ผมทำไมฮะเอ้ย save น้องจากผมทำไมฮะ มัฟฟิน ขอท่าอื่นบ้างได้ไหม หนูจะอยู่ท่านี้เลยเหรอ มาเร็ว ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาหน่อย มาฟิน อืม อืม โอ้ยในกล้องดูมันตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ อุ๊ยร้องแล้ว อืมร้องอีกแล้ว ใช่ She look don't crave you I think so. ยังไงครับ ยังไงครับ หนูจะทำยังไงดีครับ บางทีก็หมั่นเคี้ยวอยากขย้ำแต่ก็มีขนไว้ป้องกันเรานะครับ จริงๆมัฟฟินไม่ค่อยนิ่งหรอกครับทุกคนน่าจะเป็นช่วงติดสัดมันเลยแบบ เวลามันอยู่กับเราหรือแบบมีคนมาถูกเนื้อต้องตัวมันมันดูมันจะชอบนะครับ แต่โดยปกติถ้าไม่ติดสัดเนี่ยไม่ให้ใครแตะต้องเลย ซึ่งก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่สิงห์สามารถอุ้มมันได้ด้วยฮะงงมาก ไปแอบรู้จักกันมาตอนไหน ตอนนี้ขนติดจมูกครับทุกคน มัฟฟินเดี๋ยวเราจะถึงบ้านแล้ว มัฟฟิน นี่มันแมวหรือมันเป็นรูปปั้นวะเนี่ย หนูเป็นรูปปั้นปะลูก หนูเป็นรูปปั้นแน่ๆเลย หนูไม่ขยับเลย ทุกๆวันนะครับเดินสองก้าวเหนื่อยแล้วนะครับเดินสามก้าวหลับ อะไรประมาณนั้นนะครับ พี่คิดชอบพี่สิงโตไหมคะ จะมาชงมาชอบอะไรกันครับเขารักกันครับคุณ พี่น้องเขารักกันฮะ มาเป็ด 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 สวัสดี คุยกับฉันหน่อย เราลองมาเล่นฟิลเตอร์อะไรที่มันน่ากลัวน่ากลัว ดูดิว่ามัฟฟินนะฮะ เจ้าจะตกใจไหม ใช้เลย ไม่สนใจเลยสักนิดเดียวนะครับ ปกติมีแต่หมาเมินนะครับนี่แมวเมินนะฮะ ทุกคนครับยังไงก็ช่วงนี้โควิดนะครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับจะออกไปไหนทำอะไรก็ใส่แมสกันด้วยนะครับบีบเจลล้างมือกันด้วยนะครับเดี๋ยวไว้ มาคุยด้วยใหม่นะเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับทุกคนคิดถึงมากๆนะครับบ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายเร็วมาเป็น มาเป็นบ๊ายบาย มาเป็นบ๊ายบายมาเป็นบ๊ายบายก่อนเร็วเร็ว คือเกาะมือเลยนะฮะ มาเป็นโอ้ยเกาะแน่นด้วยอย่าใช้เล็บสิลูกเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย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 อย่าใช้เล็บ อย่าใช้เล็บ โอ้ย บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบาย น่ารักจัง